เวิร์กช็อปนี้เป็นเวิร์กช็อปสุดท้ายของหมวดที่ เก้า ในหลักสูตร Photoshop CC สองพันสิบสี่ for Photographer แล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นเวอร์ชันสุดท้ายนะ <laughs> ของที่ผมทำมาในการ process ภาพ คุณยังสามารถติดตามเวิร์กช็อปต่างๆได้ในหลักสูตรถัดไปนะครับ ที่ชื่อว่า Professional Retoucher นะครับ ก็จะเป็นโหดๆทั้งนั้นนะครับ คุณไม่รู้เรื่องก็ต้องกลับมาหลักสูตรนี้อยู่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ขั้นตอนต่างๆที่ผมได้รวบรวมไว้ก็จะเป็นอย่างสรุปเท่านั้น ถ้าไม่เข้าใจก็ต้องกลับไปเรียนบทที่ผ่านๆมาก่อนหน้านี้นะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ในไฟล์เวิร์กช็อปผมจะมีไฟล์ให้คุณดาวน์โหลด สอง อันก็คือเป็น texture ควัน ผมเอาไว้ที่หน้า desktop นะนี่ครับ texture ควันอย่างเงี้ยนะครับ กับภาพผู้หญิงที่ยืนอยู่ด้านหลังฉาก texture graffiti ด้านหลังนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ คือ airbrushing เป็นหนึ่งในเทคนิคที่ใช้ในการทำแบบ high end retouch เกี่ยวกับงานผิว โดยที่ผู้ที่ทำเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาปลั๊กอินยากๆมาใส่เลยนะครับ อันดับแรกให้คุณเพิ่ม duplicate layer นะครับ duplicate layer ขึ้นมาโดยการกด Command J ใน Mac หรือว่า Control J ใน Windows ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่ชื่อ layer จากนั้นทำเป็น Smart Object นะครับ พอเป็น Smart Object คุณต้องสำเนาขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะมี Smart Object สอง อันซ้อนกันขึ้นมา โดยที่อันแรกคุณใช้ฟิลเตอร์นะครับ filter blur เป็น Surface Blur ทำให้ผิวของตัวแบบเนียนนะครับ เพียงแต่ว่าภาพนี้ผมทำไว้ให้เรียบร้อย แต่คุณจะได้เข้าใจว่าเทคนิคของ High End Retouching เขาทำกันยังไง ตรงนี้ผิวก็จะเนียนแต่ว่าทุกอย่างก็จะเบลอไปหมดใช่ไหมครับ คือคุณใช้เทคนิคที่มีชื่อว่า Surface Blur แล้วอะ filter Surface Blur มันจะทำให้ทุกอย่างเบลอไปหมด รวมทั้งผิวที่เราต้องการให้ให้เบลอนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องทำอีกส่วนหนึ่งให้มันคม ก็คือรายละเอียดตรงนี้กลับคืนมา โดยใช้ filter High Pass นะครับ พอเลือก filter High Pass คุณก็ต้องเลือกรัศมี รัศมีส่วนของ radius นะครับ เอาส่วนรายละเอียดกลับคืนมาก่อนประมาณนี้แล้วกดโอเค หลังจากที่กดโอเคก็ต้องผสานด้วยโหมดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้สีเทากลางหายไป ผมจะเลือก Hard Light นะครับ ก็จะรุนแรงกว่า Overlay นะฮะ เราก็จะได้ส่วนที่เป็น detail รายละเอียดกลับคืนมา พร้อมกับผิวที่อยู่ใน layer ชั้นรองลงไปทำให้ได้ทั้งผิวที่เรียบเนียน แล้วก็รายละเอียดที่คม จากนั้นกด Shift นะครับค้างเอาไว้ แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งรวมเป็น Group from Layers พิมพ์ว่า Airbrushing นะครับ กดโอเค เราจะได้ Group Layer ที่เกิดจาก Smart Object สอง ตัว โดยแต่ละตัวก็จะมีฟิลเตอร์ที่ต่างกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยคุณต้องใส่ mask ให้มัน โดยการอาจจะกด option key ใน Mac หรือว่า alternate key ใน Windows ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะสร้าง mask สีดำแบบปกปิดเอฟเฟกต์ แล้วก็ใช้ brush แปลงเป็นสีขาวนะครับ ค่อยๆระบายส่วนที่คุณอยากให้เรียบเนียนลง ขั้นตอนต่อมาก็คือ การซ้อนค่าปรับแต่งเฉพาะจุดร่วมกับการทำภาพถ่ายคร่อมแสงแบบหลอกๆนะครับ เนื่องจากการทำภาพถ่ายคร่อมแสงแบบหลอกๆนะครับ หรือว่า เอช ดี อาร์ โดยการใช้ภาพถ่ายเพียงภาพเดียว มันจะเป็นการรวมทุก layer เอามาไว้เป็นอันเดียว ดังนั้นเนี่ย คุณก็ต้องทำการกด Ctrl A ใน Windows หรือว่า Command A ใน Mac จากนั้น Copy นะครับ Edit Copy อ่ะนะครับ หรือว่า Ctrl C ใน Windows หรือว่า Command C ใน Mac นะครับจำ Copy ตัวนี้ไว้ แล้วก็ยกเลิกโดยการกด Deselect นะครับ หรือว่า Ctrl D นะครับ หรือว่า Command D นั่นเอง ยกเลิก คราวนี้คุณก็จะ Copy เอาไว้ จำเอาไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาไปที่ Image เลือก Adjustments นะครับ เลือก เอช ดี อาร์ Toning ใน เอช ดี อาร์ Toning คุณปรับแต่งได้ตามใจชอบ คือจุดมุ่งหมายของผมก็อยากให้ ฉากด้านหลังนะครับ มีความรุนแรงมากขึ้น โดยอาจจะเพิ่ม detail นะครับ เพิ่ม strength นะครับ ทำให้มันโหดขึ้นกว่านี้นิดๆนะครับ แล้วก็ อาจจะเพิ่มหน่วยของ Shadow เข้าไปอีก อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะ ต้องการจะให้ทำภาพยังไงก็ตาม ผมคิดว่าประมาณเนี้ย น่าจะใช้ได้นะครับ ผมก็เลยกดโอเค คราวนี้ผมก็จะได้ภาพเป็นแบบ เอช ดี อาร์ แบบภาพเดียวอะนะฮะ แต่ว่าตัวแบบนี่สินะครับ มันไม่ต้องการ ผมไม่ต้องการให้ปรับเปลี่ยน ผมก็เลยต้อง เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็วางภาพลงไปโดยการกด Ctrl V ใน Windows หรือว่า Command V ใน Mac นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Alternate Key ใน Windows หรือว่า Option Key นะครับ ตรง Mask เพื่อสร้าง layer แบบปกปิดขึ้นมานะฮะ อ๋อไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ก็ invert ได้นะครับ โดยการกด Ctrl I นะครับ เป็น invert กลับมาเป็นปกติ คือส่งผลอันบนให้มันเต็มๆ หรือว่าคุณจะใช้อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วก็ระบายสีขาวลงไป หรือว่าจะเป็นสีขาวแล้วก็ระบายสีดำลงไปรอบๆ โดยการใช้เทคนิคเกี่ยวกับ Quick Selection เข้าไปก็ได้ แต่ว่าอ่ะโอเค สีดำดีกว่านะครับ เพราะง่ายดี แล้วก็ปรับ brush เป็นสีขาวนะครับ ใช้ค่า opacity หนึ่งร้อย เลยก็ได้ครับ เอาส่วนของผิวของแบบกลับคืนมาเนี่ยเห็นไหม ระบายเอาส่วนผิวคืนมา ส่วนที่คุณต้องการให้ เป็นมีความเป็นจริงของภาพหลงเหลืออยู่ใน ภาพแบบ เอช ดี อาร์ ซ้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการทำ Fake เอช ดี อาร์ เนี่ย ก็ ต้องระวังเรื่องแสง halo เวลาตอนปรับ Scale Highlight ให้ดีๆ เท่านี้ครับเราก็จะได้ภาพที่เป็น แบบ เอช ดี อาร์ ซ้อนเข้ากับภาพแบบปกติแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ สาม ก็คือการทำให้ภาพมืดลงนะครับ เทคนิคในการทำภาพมืดลงก็คือการซ้อน เลเยอร์เดิมด้วยโหมดผสานแบบ Multiply นะครับ เราก็ต้องทำการ Duplicate Layer โดยการกด Ctrl J ใน Windows หรือว่า Command J ใน Mac จากนั้นให้เราดูดสีออกให้จนหมดเลยนะครับ โดยการกด Shift Command U หรือว่า Shift Control U ใน Windows นะครับ Desaturate เข้าไปนะฮะ เมื่อคุณโหลดใช้ตัว Desaturate นะฮะภาพมันก็จะเป็นแบบขาวดำโดยที่ไม่มีเรื่องของฟิลเตอร์สีมาทำให้ภาพจากเดิมผิดเพี้ยน น้ำหนักมีแค่ไหนก็เท่านั้นนะครับ เลือกโหมดผสานเป็นแบบ multiply multiply นี่จะเอาส่วนสีขาวออกไปจนหมด เหลือแต่ส่วนสีดำที่ผสานลงไปในภาพ คุณจะได้ภาพเหมือนมืดๆแล้วอะ แต่ว่าหลังจากที่คุณทำภาพแล้วมันมืดไปเนี่ย ส่วนที่เป็นรายละเอียดในเงามืดมันก็จะหายไปด้วยถูกต้องไหมครับ หลังจากถูกทำตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณอาจจะใช้ mask นะครับ ใช้ mask แล้วก็ใช้ brush บางส่วนออกออกไปก่อน โดยที่เอา detail บางบางอย่างกลับคืนมา หรือว่าคุณอาจจะลดค่า opacity นะฮะ ลดค่า opacity ให้มันมันดูประมาณว่าน่าจะดีนะฮะ แล้วก็ใช้ brush จัดการเฉพาะจุดไป กด X เปลี่ยน foreground เป็น background นะครับ แล้วก็ค่อยๆ ระบายกลับไป ประมาณนี้นะครับ คุณอาจจะ duplicate layer นี้เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยภาพมันก็จะมืดลงกว่าเดิมอีก แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับว่าอยากจะให้ตรงไหนมันเป็นจุดเด่นหรือจุดด้อยเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนที่สามก็ merge merge down หรือว่า visible ไปก็ได้นะครับ merge visible ก็คือรวมทั้งหมดที่กำลังมองเห็น ก็จะได้เรื่องของการทำภาพในเงามืด ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่ gradient fill ซึ่งเป็น adjustment layer ประเภทหนึ่งนะครับ gradient อยู่ที่ gradient ตรงนี้นะครับ เลือก gradient gradient นี่การใช้งานก็คือการไล่แถบสี แล้วเดี๋ยวเราจะผสานให้มันดูดีเอง โดยการคลิกตรงแถบสีที่เราต้องการใช้นะครับ ผมจะเลือกสีเนี้ยนะฮะเนี่ยทำให้ตรงขานี้ค่อยๆมืดขึ้นมา เพื่อเลื่อนจุดเด่นให้มันอยู่แถวๆด้านบนนะครับ ตรงสเกลนี่อาจจะแล้วแต่คุณอ่ะก็เลือกตามพอเหมาะเดี๋ยวผมเลือกสีนี้ก่อน แล้วก็สเกลหรือว่ามุมผมอาจจะเลือกให้มุมเฉียงไป เพราะว่าแสงที่เราต้องการคือให้พุ่งมาจากด้านนี้ใช่ไหมครับ ก็อาจจะใช้ประมาณนี้นะครับ มุมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปสเกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะเนี่ยครับประมาณเนี้ยแล้วก็อาจจะเลือกผสานด้วยโหมดอะไรอะ multiply เหมือนเดิม คือทำมุมของแสงให้มันให้มันเป็นไปตามต้องการก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ brush เนี่ยค่อยๆระบายเอาส่วนกลับคืนมา คุณก็ต้องค่อยๆระบายนะว่าอยากให้จุดไหนเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ผมอยากให้จุดนี้โดดเด่นขึ้นมาก็ทำการระบายส่วนนี้ขึ้นไป โดยที่ค่อยๆเฟดส่วนนี้ออกมานิดๆนะครับทำให้แสงเหมือนลงไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็รวม visible เหมือนเดิม ตอนตอนนี้ผมจะไม่ทำเป็น layer ยาวๆให้คุณเห็นนะครับ ให้คุณเห็นว่าแต่ละเทคนิคทำยังไงไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ color balance นะครับ color balance เป็นจุดที่ทำให้ภาพเปลี่ยนไปเป็นอารมณ์หนึ่ง เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ ก็คือคลิกที่ adjustment layer นะครับ จากนั้นเลือก color balance ใน color balance คุณจะได้ปรับแต่งทั้งหมด สาม แบบด้วยกันก็คือ shadows midtones แล้วก็ highlights โดยที่แต่ละโทนก็จะมี สาม สเกลให้คุณเลือกเป็นสมดุลของสีนะครับ ก็คือสีฟ้า สีแดง สีม่วง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน เดี๋ยวผมจะลองปรับแต่งดู ตรงนี้คุณไม่จำเป็นต้องทำตามเหมือนที่ผมทำในคลิปนะครับ ผมก็จะใช้ midtone ไปทางขวาให้หมดนะครับ ส่วนของไฮไลท์ผมอาจจะส่วนไฮไลท์คือส่วนผิวสว่างสว่างตรงนี้นะฮะ ผมใช้ออกอมเหลืองหน่อยๆ เห็นไหมครับ พอเหลืองเนี่ย ส่วน Shadow ผมอาจจะปรับไปในโทนน้ำเงิน ซึ่งตรงข้ามกับเหลืองนะครับ ภาพก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ การใช้งานถ้าคุณสับสนในช่วงแรกนะครับ ให้คุณทำอาจจะต้องกลับไปทำความเข้าใจในเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรอะสมดุลแสงอะนะครับ ที่มี สอง สเกลก็คือ Magenta Green กับ Yellow Blue อะไรตรงนี้นะครับ ตอนที่ปรับในกล้องคุณน่าจะเป็นประเภทเดียวกัน หรือไม่ก็ต้องไปดูเรื่อง color channel นะครับ ว่าแต่ละ channel มันทำหน้าที่ยังไงใน adjustment curve นั่นก็เกี่ยวเหมือนกัน พอคุณเห็นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย ผมอาจจะใช้ตัว level เพิ่มมาก็ได้ เพื่อที่จะปรับให้มัน fade ตัวเองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วผมก็จะ merge visible เช่นเคยนะครับทำให้คุณไม่งงนะว่าผมกำลังอยู่ในขั้นตอนอะไร ขั้นตอนต่อมาก็คือการใส่ smoke กับ artificial layer นะครับ ไอ้ไฟล์ควันที่ผมให้คุณไปเนี่ยจะได้ใช้ตรงนี้แล้วล่ะนะครับ ก็คือเลือกควันขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ เพิ่มเข้ามา จากนั้นคุณก็สเกลให้ได้ตามขนาดที่คุณต้องการนะฮะ ยืดยาวๆไปเลยก็ได้ แล้วก็ผสานด้วยโหมด Screen นะครับ Screen ไอ้ส่วนสีดำก็จะหายไปทั้งหมด คุณก็จะได้ควัน แต่ว่าควันมันอาจจะมีความคมชัดที่แตกค่อนข้างแตกต่างกับภาพด้านหลัง คุณอาจจะต้องทำให้มันกลมกลืนโดยการปรับ opacity ให้ลดลงนะครับ หรือว่าการใช้ curve ผสานร่วมกับตัวตัวควันเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้อะไรอะการปรับด้วย brush เพื่อทำให้ขนาดของภาพเดี๋ยวกด alternate ค้างแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ควันมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์เฉพาะควันอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ หรือเบลอนะครับ เบลอเพิ่มไปเลยก็ได้นะครับ เบลอ Gaussian นะครับ ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ พอเราได้เอฟเฟกต์ควันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำนะฮะ คือการใส่แสงประดิษฐ์ลงไป ในแสงประดิษฐ์เนี่ย มีอยู่หลายวิธีในการทำเช่นเดียวกัน อย่างผมใช้ตัว gradient นะครับ แล้วก็เทลงไปนะ เนี่ยผมอาจจะได้แสงอย่างนี้นะครับ แสงอย่างนี้แล้วผมก็ทำให้มันเบลอเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อที่จะให้มันดูฟุ้งๆเนียนๆมากขึ้นนะครับ ลดนิดนึงนะครับ แล้วก็ผสานลงไปด้วยโหมด overlay หรือว่าถ้าคิดว่ามันรุนแรงมากไปก็อาจจะผสมด้วยโหมดที่จางจางกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Soft Light ดูก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่ใช้ Overlay ก็อาจจะลองผสานด้วยโหมดอื่น หรือโหมด Screen หรือโหมด Color อะไรเงี้ยนะครับ ภาพก็จะถูกย้อมลงไปด้วยอีกด้วยอีกอารมณ์หนึ่งพอเป็น ผสานด้วยโหมด Overlay ไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือการทำ Fade Gaussian Blur เดี๋ยวผมจะทำการ flatten image ในการกด Control Option เอ่อ Control Alternate Shift E หรือว่า Command Option Shift E นะครับ มันก็คือการรวมเป็น layer เดียวกันนั่นแหละนะครับ ลบทิ้งเลยก็ได้เป็นอันนี้นะครับ การทำ Fade Gaussian Blur เราก็จะใช้ประยุกต์ร่วมกันกับ การปรับแต่งภาพเฉพาะจุดหรือว่า Duplicate Layer นะครับ โดยที่เราทำด้านบนก่อน แล้วเราก็มาที่ Filter นะครับ แล้วก็เลือก Blur Gaussian Blur หรือว่าคุณจะทำให้เป็น Smart Object ก็ได้ แต่ผมถนัดชอบชอบใช้เคยตัวกับวิธีนี้นะครับ ปรับ Gaussian Blur สักประมาณ ยี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่เอาเบอร์เยอะๆไปก่อน แล้วก็ fade กลับมาโดยการกด Ctrl Shift F หรือว่า Command Shift F ใน Mac นะครับ แล้วลด opacity ของ ของตัว Gaussian Blur ลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เหมือนกัน ประมาณนี้แล้วแต่คุณ ภาพมันก็จะดูฟุ้งๆ เหมือนว่า อ่าเบอร์เบอร์ส่วนที่detail หนักๆ ก็จะดูนุ่มนวลขึ้นมานะครับ ผมก็จะได้ภาพนี้ซึ่งค่อนข้างใกล้เคียงความจริงกับ Final Image ที่ผมทำให้คุณดูแล้วล่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทำ Curve Adjustment นะครับ เดี๋ยวผมจะรวม layer นี้ก่อน พอ Curve Adjustment อีกที คราวนี้คุณก็จะได้ภาพตามที่คุณต้องการแล้วนะ เนี่ย Curve Adjustment นะครับ ฟึบเห็นไหมฮะ ได้ Curve Adjustment ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลด ปึ๊บให้มันดูคมๆขึ้นมา แล้วก็ ใช้ brush นะครับ ระบายคืนในส่วนที่คุณไม่ได้ต้องการให้มันเป็น Curve Adjustment นะฮะ ก็ระบายขึ้นไปในการปรับ opacity เข้ามาใหม่นะครับ ก็ระบายคืน มันก็จะได้ ส่วนของภาพจริงๆออกมา ตรงนี้นะ เราก็มีลูกเล่นอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ในการทำเช่นไปหาแสง flare จากอินเทอร์เน็ต หรือว่าอะไรขึ้นมาใส่ อย่างผมอาจจะมีตัว action ของ Floral Floral Bella ที่เป็น Hazy Sun Flare หรือว่า Light Leak อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวจะบอกอีกทีหลังว่าทำยังไงนะครับ ไฟล์พวกนี้นะครับก็ต้องซื้อนะ <laughs> ผมก็คงไม่มีให้นะครับ เนี่ยเลือกเอาอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีลูกเล่น มันเป็น action อ่ะ เดี๋ยวจะได้เรียนกันในส่วน action ถัดไปนะครับ เวิร์กช็อปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังถือว่าไม่ไม่ยุ่งยากมากมายอะไรเท่าไหร่ เป็นขั้นตอนที่จำได้ไม่ยาก ถ้าเกิดคุณเรียน basic พื้นฐานมาแล้วเนี่ย มันก็ยังได้ใช้ทั้งหมดในส่วนนี้ได้ ยังพอพอไปรอดนะ